ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถึงเวลาแล้วนะมาดูชุดสรุปล่างนะครับประจำช่อง แอดทร นะครับนักคำนวณนะสมาชิกนะชุดสรุปล่างเหมือนเดิมนะชุดเต็มเก้าชุดนะครับจับคู่ชุดเต็มให้เก้าชุดครับเหมือนทุกๆงวดนะครับก็ประมาณวันนี้แหละฮะวันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับผมก็จะมาสรุปชุดเต็มล่างให้นะฮะเดี๋ยววันที่ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเดี๋ยวผมมาเอาเอาสรุปล่าง ตัด ตัดจากชุดเต็มเนี่ยไปสรุปทั้ง สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างให้เลยนะวันนี้มาดูชุดสรุปล่างกันก่อนนะสมาชิกนะ ก่อนอื่นนะสมาชิกนะก่อน ก่อนอื่น นะครับผมก็ <coughs> ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมแอดทรได้ทำสูตรดีๆมาแจกจ่ายสมาชิกต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วย อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปกันมาฟังคำเตือนกันก่อนนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลนะฮะผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นให้สมาชิกแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะฮะถูกผิดยังไงก็กราบขอโทษขออภัยสมาชิก ไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าง <coughs> เช่นชุดสรุปนี้นะฮะ นะครับก็ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะฮะผมจะมานะตัด สรุปนะฮะโดยที่ยังไม่ได้ตัดแต้มนะสมาชิกนะ แต่ผมเน้นไปที่หลักจับหลักให้เรียบร้อยนะสมาชิกนะ จับหลักให้เรียบร้อยตามนี้เลยนะเดี๋ยวมาสรุปกันก่อนที่เข้าไปดูสรุปอ่ะมาดู นะหลักสิบล่างกันก่อนแล้วก็ใช้จริงหลักสิบล่างมีในนี้แหละอันนี้คือคือหลักสิบล่างนะฮะศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็ หลักหน่วยล่างก็คือสองสี่หกนะครับ เอามาดูหลักสิบล่างกันก่อนนะสมาชิกนะ หลักสิบล่างผมใช้จริงนะฮะ สูตรนี้นะครับ ทำให้ดูเข้าจริง นะครับมาลงให้ดูแล้วก็ใช้จริงเลยนะสมาชิกนะ นะครับหวังว่าคงไม่พลาดนะฮะหลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวงวดแรกได้แปดกับศูนย์นะพอดอกศูนย์หกครับพอดอกศูนย์หก อ่ะก็หลักสิบล่างเลขศูนย์ นะครับ ก็มา ถูกเป็นงวดที่หนึ่งครับเอามาต่อกันงวดที่สองนะสมาชิกนะงวดที่สองสูตรหลักสิบล่างนะครับได้เลขแปดกับเลขศูนย์พอดอกศูนย์สองนะครับหาเลขศูนย์ ครับมาที่หลักสิบล่างอีกนะสมาชิกนะถูกเป็นถูกเป็นงวดที่ นะถูกงวดที่ที่สอง ที่หลักสิบล่าง ครับ ไฮไลท์สีไว้ก่อน มันจะได้แตกต่าง ผลออกกับกับสูตรนะฮะมันจะได้แตกต่างกันบ้าง เดี๋ยวสมาชิกบางท่านสับสนอีก <laughs> สูตรอยู่ทางไหนผลออกอยู่ทางไหน นะอ่ะ นะครับ <coughs> มาสองงวดแล้วอ้าวงวดที่สามนะฮะสูตรหลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้เจ็ดกับเก้าผลออกเก้าสอง อ่ะก็เลขเก้านะก็มาที่หลักสิบล่าง แล้วก็ถูกนะเป็นงวดที่สาม ถูกงวดที่สาม ถูกงวดที่สามเอามาต่อกันงวดที่สี่นะฮะสูตรหลักสิบล่างสองตัวมาหนึ่งตัวได้หกกับแปดฮะผลออกหกหนึ่ง อ่ะเลขหก ครับ ก็มาที่หลักสิบล่างตามสูตร ถูกเป็นงวดที่ สี่นะถูกงวดที่สี่ อ่ะตามสูตรก็จะเดินจะเดินประมาณนี้แหละฮะสมาชิกห้างวดนะฮะเดินระยะสั้นๆนะฮะแต่ผมก็ใช้จริงนะ <coughs> ถ้าเดินยาวๆหน่อยกลัวเสียวมันหลุดนะฮะสูตร อ่ะงวดที่ผ่านมาสูตรหลักสิบล่างได้ห้ากับเจ็ดนะผลออกห้าสามอ่ะเลขห้าก็มาที่หลักสิบล่าง ตามสูตรนะฮะมาที่หลักสิบล่างตามสูตร นะถูกงวดที่ห้า ครับถูกงวดที่ห้าที่หลักสิบล่าง ครับ เอางวดที่จะถึงนี้นะฮะได้เลขตัวไหนหลักสิบล่างแล้วก็ผมก็ใช้จริงนั่นแหละนะฮะเอาไปดูวิธีคิดวิธีทำกันนะสมาชิกนะไปดูวิธีคิดวิธีทำกัน นี่ฮะวิธีทำ ฮะวิธีทำก็นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะมาบวกหลักพันหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง นะครับก็ได้เท่าไหร่บวกเลขหนึ่งคงที่นะสมาชิกนะบวกหนึ่งคงที่ อ่ะสองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ดฮะ เจ็ดบวกห้า ฮะเจ็ดบวกห้าได้สิบสอง นะครับสองบวกสามได้ห้าห้าบวกสองได้เจ็ดฮะเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดแปดบวกหนึ่งได้เก้าก็เลขเก้าวางไว้ตำแหน่งแรกที่หลักสิบล่างนะเก้าบวกเพิ่มไปสองแต้มไว้เลขหนึ่งอ่ะหลักสิบล่างงวดนี้ได้เก้ากับหนึ่งนะสมาชิกนะได้เก้ากับหนึ่งหลักสิบล่างแล้วผมใช้จริงด้วยสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลย นี่ฮะผมใช้จริงนะเก้ากับหนึ่ง นี่ฮะหลักสิบล่าง มีเติมเข้ามาอีกเลขศูนย์ตัวหนึ่ง นะครับเพราะว่ามันไปติด หลักสิบล่างมีเลขศูนย์อยู่อีกอีกหลายสูตรอยู่ก็เลยเอาศูนย์ หนึ่ง เก้าเป็นหลักสิบล่างพร้อมกับสูตรนี้ด้วย หนึ่งกับเก้าอ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยนะครับไปเติมได้เลย นะ เก้ากับหนึ่งไม่รู้ติดดับใครหรือเปล่านะฮะถ้าคิดว่าดับก็มองผ่านๆไปเด้อสมาชิกเด้องวดประจำวันที่หนึ่ง ทับแปดทับหกห้าอ่ะหลักสิบล่างฝากด้วยนะสมาชิกนะ <coughs> ผมไม่ใช้จริงนะครับเก้ากับหนึ่ง นะครับอ้าวไปดูชุดสรุปกัน เรียบร้อยแล้วนะฮะ ชุดสรุป อันนี้ผมนำมาแค่ <coughs> ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆสูตรมันสูตรอะ จะเยอะนะครับผมก็สรุปตามสูตรที่ผมมีทั้งหมดเลยนะฮะสมาชิกนะส่วนจะมาไม่มาก็ฝากสมาชิกด้วยอ่ะจับตาม จับตามเรียงตัวนะฮะก็มีนะฮะศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หกฮะศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ฮะแล้วก็ศูนย์ หก นะฮะแล้วก็ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ แล้วก็หนึ่ง หก ฮะ เก้า สอง ครับเก้า สี่ฮะแล้วก็เก้า หก ฮะงวดประจำวันที่สมาชิกนะงวดประจำวันที่ หนึ่ง ทับแปดทับหกห้า ช่อง แอดทร นักคำนวณนะ อ่าก็ตามนี้เลยนะสมาชิกนะ ชุดเต็มนะฮะเก้าชุด นะฝากสมาชิกด้วย เดี๋ยวผมจะตัดเอาไปจากนี้นะสมาชิกนะ ครับตัดเอาไปจากนี้ เอาทีนี้ เลขเด่นนะสมาชิกนะเลขเด่นงวดที่ผ่านมาผมให้เด่น เลขห้าตัวเดียวมั้งถ้าจำไม่ผิดในช่องนี้นะ นะครับใช่ไหมฮะ เลขห้ามั้งตัวเดียวมั้ง นะครับก็มาเลยออกห้าออกห้าสามตัวนี้ผมเน้นตัวเดียวนะช่องนี้เหมือนกัน ฮะผมเน้นที่ อ่าใครพร้อมจะไปกับผมมั่ง ครับ เลขเด่นล่างนะตัวเดียวคือเลขหก ตัดสินใจเด็ดขาดกี่บาทก็ยอมทุ่มเทนะฮะ <laughs> อันนี้ผมร้องเพลงนะ <laughs> ผมไม่ใช่ว่าให้สมาชิกไปทุ่มหมด <laughs> ไม่ไม่เกี่ยวนะ มันเป็นเพลงของใครไม่รู้ <laughs> อ้าวนี่เลขหกฮะ ใครที่ชอบเลขหกฮะไม่รู้ใครดับนะฮะถ้าผมเน้นนะฮะผมเน้นไปที่นี่ฮะหกเก้า หนึ่งหก ศูนย์หกฮะศูนย์หกหนึ่งหกเก้าหกฮะผมเน้นให้ที่มีเลขหกแค่นั้นอันนี้ถ้าใครเห็นต่างก็ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ เก้า สอง เก้า สี่อ้าว สมาชิกเน้นให้เรียบร้อยสามชุดประจำช่องแอดทรนะครับเดี๋ยวผมจะนำสามชุดนี้แหละ สามชุดนี้แล้วก็จะมีอีกสักสักชุด ก็จะเป็นสี่ชุดนะฮะใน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 หกชุดนี้ที่ไม่เน้นเนี่ยผมจะนำไปอีกสัก ประกอบไปอีกสัก สักหนึ่งชุดก็เป็นทั้งหมดหนึ่ง สอง สามอีกสี่ชุดสี่ชุดผมจะนำไปสรุปรวมยอดกับ เด่น บินเดียวกันเหมือนงวดที่ผ่านมานะสมาชิกนะงวดที่ผ่านมาใครตามก็เฮกันไป ครับวิ่งบนวิ่งล่างเข้าเต็มๆแล้วก็สองตัวบนศูนย์ห้า เข้าเต็มๆงวดนี้จะพาสมาชิกไปถึงฝั่งฝันได้หรือเปล่า นะครับผมก็หวังว่า ก็จะเข้าติดๆกันอีกเป็นงวดที่สี่นะสมาชิกนะพอเข้ามาแล้วสามงวดซ้อนๆเลย นะครับมาเข้าเก้า สองเต็มๆล่างแล้วก็มาบน อ่ามาบนอะไรหนึ่งเจ็ดหรือศูนย์เจ็ดนี่แหละ นะครับ แล้วก็มางวดที่ผ่านมา อ่าศูนย์ห้าอ่าก็เป็นสามงวดนะครับเข้าเต็มๆเลยนะครับบนล่างบนล่างอยู่ในนี่แหละนะ งวดนี้จะเป็นบนหรือเป็นล่างนะฮะเดี๋ยวไปรอชุดสรุปบนล่างไปพร้อมๆกันส่วน วันนี้ดูชุด นะครับชุดสรุปล่างพร้อมตัวคัดเน้นๆให้ก็คือเลขหกไปก่อนนะสมาชิกนะใครดับ นะครับผ่านไปเลยนะฮะใครคิดว่าในนี้ไม่มีก็มองผ่านๆไปนะฮะเพราะว่าอันนี้ผมทำตามสูตรผมเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวกับดับด้วยนะครับเพราะว่าผม ผมไม่ได้ดูเลขดับนะฮะเพราะว่าผมวางเน้นไปที่หลักสิบก็คือศูนย์ หนึ่ง เก้าหลักหน่วยล่างก็คือสอง สี่ หกผมก็จับมาจับไขว้กัน ตามนี้เลยได้เก้าชุด นะครับ ถ้าสมาชิกคิดว่ามันดับก็ผ่านนะครับไม่มีปัญหาอะไรกันนะไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะเพราะว่าผมทำตามสูตรผม นะครับก็ตามนี้นะสมาชิกนะถ้าใครชอบชุดสรุปก็ประมาณนี้นะยังไงก็ ถ้าใครนะฮะชอบวิธีคิดวิธีคำนวณแล้วก็มาสรุปแบบนี้ก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะฮะช่องแอดทอน นะ <coughs> นักคำนวณนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะสมาชิกนะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนี่ฮะหนึ่งอ่าหนึ่งเก้าที่ผมบอกนะฮะผมใช้จริงนะฮะในสูตรนี้ด้วยนะสมาชิกนะ นะครับก็ ผมก็หวังว่านะสมาชิกถ้าไปนะครับ เจอลอตเตอรี่นะครับ ที่ลงท้ายด้วย รางวัลเลขท้ายสองตัวล่างนะฮะที่ลงท้ายด้วยศูนย์หกหรือหนึ่งหกหรือเก้าหกนะครับก็ให้สมาชิกนะครับ จับติดไม้ติดมือไว้มั่งนะฮะเผื่อจะได้สองตัวล่างนะครับสมาชิกนะอ่ะก็ขอให้สมาชิกเฮงๆปังๆนะฮะกับชุดสรุปล่าง สำหรับคลิปพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยจะเป็นสูตรไหนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ